สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องแม่หมอสายมูสายฮาสายปวงค่ะใครสนใจสินค้ามูต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์เทพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหินต่างๆหินเสริมดวงหินแก้ชงนะคะหรือเบี้ยแก้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยันต่างๆนะทักหาแม่หมอได้ค่ะเรามีโปรซื้อของแถมดวงโปรราคาย่อมเยานะคะหรือใครอยากดูดวงรัก ฟรีก็ไปช่องสีดำเป็นไลฟ์สด สิบเอ็ดโมงเช้านะคะเพราะว่าคุณสิมักแบบเสียตังค์ทักหาแม่หมอค่ะใครอยากดูฟรีไปช่องสีดำให้ถูกต้องเท่านั้นนะจ๊ะไลฟ์ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะใครอยากสอบถามอะไรก็ทักหาแม่หมอจ้ะนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกคนเลยนะเทวดานางฟ้าที่เชิญแม่หมอไปงานต่างๆไม่ว่าจะแก้ไขปัญหาให้เขาเรื่องใดและเขาเชิญแม่หมอไปบ่ได้นะคะอวยพรให้สำเร็จสมหวังทุกคนทุกประการเลยนะไม่ว่าจะเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจนะคะแม่หมอซอยสำเร็จแล้วก็บ่ได้ไปก็ขออวยพรตรงนี้เลยนะแยกล่างบ่ได้หลายโพดนะคะฉะนั้นแล้วไหนจะลูกศิษย์ทางช่องอื่นอีกนะคะเพราะว่ามีทุกช่องว่าสันนะจ๊ะ <laughs> เอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยเนาะสิได้บ่สิได้บ่ต้องเสียเวลาจ้ะมื้อนี้เวลานี้เฮาเซไพเราเรื่องนี้หัวข้อ คนที่ทรยศหักหลัง ไม่เลือกคุณนะคะเทคุณนะคะหรือไม่เห็นค่าคุณตอนนั้นนะจ๊ะกำลังอยู่บ่ได้นะจ๊ะ อยู่บ่ได้เพราะยังกับบ่รู้ละนะคะฉะนั้นเรามาดูพลังงานของคุณก่อนไปยังเขาก็อยู่บ่ได้แสดงว่าชีวิตคุณต้องดีกว่าเดิมแน่นอนนะจ๊ะพลังงานของคุณน่าจะปัวปังอลังการบ่สั่นนะคะเขา อ่าก็ต้องมีคำว่าอิสานั่นแหละนะโดยธรรมชาติของคนเฮานะถ้ามีชีวิตที่ดีถ้ามีอะไรที่ดีอ่ะ คุณต้องเป็นคนที่เลือกได้ในชีวิตนะขอดูพลังงานของคุณก่อนนะพลังงานของคุณ The Tower การจบการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณตั้งใจหรือบ่ตั้งใจเปลี่ยนก็ต้อง ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลง แบบไม่ได้ตั้งโตนะคะความรักจบก็ได้หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือจบแบบไม่ได้ตั้งโตนะคะชีวิตของคุณนะมาดูต่อค่ะพลังงานไพ่ใบต่อไปพลังงานของคุณเป็นยังไงเนาะ พลังงานไพ่ขึ้น Knight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะความสัมพันธ์ของคุณคุณที่อยู่ใน สภาวะความเครียดความตึงเครียดความไม่เป็นไปตามที่หวังพลังงานของคนที่งี่เง่าพลังงานของคนที่ทำให้คุณอยู่บ่ได้เพราะว่าชีวิต มันไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะประมาณนั้นนะคะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ทนไม่ไหว อีกแล้วต้องไปว่าสันตัวกับสิพี่อย่างละค่ะเพราะว่ายังหลายดอกคนเฮานะคะชีวิตรักหรือความเป็นจริงของคนเราอ่ะ คือชีวิตเฮาเลือกได้เนาะนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะชีวิตของคุณมีสิทธิ์เลือกนะคะในเมื่ออยู่แล้วปวดหัวอยู่แล้วบ่ดีหรือจังหวะชีวิตต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะประมาณนั้นนะคะปวดหัวก็จะเสียจังได ก็ก็สิต้องมีแค่ความคิดคำว่าไปต่อหรือพอสำนีประมาณนั้นไพ่ขึ้น The Sun พลังงานของคุณหลังจากถูกหักหลัง ถูกทรยศ ถูกให้คุณเสียใจชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลง คุณได้ไพ่ The Sun ตอนนี้คุณตื่นรู้ คุณตระหนักรู้แล้วว่าจะทำอย่างไรในชีวิต จะทำอย่างไรให้ชีวิตดีขึ้น จะทำอย่างไรให้ดวงดี ดวงเปลี่ยนรักตัวเอง หรือคิดบวกนะคะ บ่บ่จมโปะจมปักอยู่กับสิ่งที่บ่ดีอีกต่อไป เขาเอิ้นการตื่นรู้การตระหนักรู้ชีวิตเหมือนดวงกำลังขาขึ้น สวรรค์เข่าขางจักรวาลเข่าขางชีวิตดี เป็นผู้ที่อ่าเฮ็ดหยังกะสิมีแต่สิ่งดีๆสนับสนุนจากนี้ไปนะจ๊ะ ฉะนั้นต่อค่ะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยเกิด The Sun นะคะไพ่ขึ้น โอ้ขอปิดนิดนึงนะคะไพ่ The Star ราศีกุมนะ พลังงานของคนเกิดราศีกุมคุณนี่มีคำว่าดวงดี แล้วก็ดวงเด่น ดวงดาวค้างฟ้าน่ะ เพราะ The Star ราศีกุมคู่ติดต่อกับไพ่ The Sun ขึ้นมาเลย ดวงคุณดีอ่ะเฮ็ดหยังก็ดีไปหมดบ่แปลกใจดอกค่ะ เป็นหยังเขาถึงอยู่บ่ได้ เพราะคุณรุ่งเรืองนี่เอง หรือสวยขึ้นหล่อขึ้นหน้าตาเด็กนะ เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ เป็นที่ใครๆก็อยากได้ เป็นที่ มีแต่คนอยากเข้าหา เพราะว่ามีความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่คนอยากเข้าหา มีบารมีจัดหนักจัดเต็มนะคะ เพราะไพ่ The Sun ขึ้นมาถือว่าดีแล้วมา The Star ใบที่ที่ดวงดีติดต่อกันอีกโอ้โหคูณเด้งไปเลยจ้ะนะ อยู่บ่ได้ก็สมควรอยู่บ่ได้ละจ้ะ ไพ่ใบนี้ใบที่ห้าพลังงานของคุณนะไพ่ The Empress คุณเกิดวันศุกร์ใดนะคะโอ้โห พลังงานของคุณจากนี้ไป คุณกระโดดข้ามขั้นแบบก้าวกระโดดนะคะพลังงาน energy เคยได้ยินคำว่ากระโดดข้ามขั้นแบบก้าวกระโดดบ่คะเพราะว่าพลังงานไพ่ขึ้นมาเนี่ย อ่าต้นร้ายปลายดี สองใบบ่ดีปวดหัว แล้วคุณได้ไพ่ The Sun สวรรค์เปิดดวงเปิดชีวิตของคุณน่ะเลือกสรรแบบชนิดว่ากระโดดจากศูนย์ไปอยู่สิบเลยอะนะหรือจากศูนย์กระโดดจากศูนย์จาก สิ้นเนื้อประดาโตล่มละลายหรือชีวิตบ่ดีถูกทิ้งถูกเทถูกทรยศหรือว่าหมดเนื้อหมดโตก็ได้แล้วเริ่มต้นจากศูนย์กระโดดไปสิบเลยค่ะถือว่าดีนะไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงสุดอะจากคนที่ตำแหน่งจากยาจกไปเป็นราชินีหรือจากยาจกไปเป็นคนที่ใช่จากยาจกเป็นคนที่ถ้าเปรียบเทียบกันเห็นเห็นนะว่าได้เป็นยาจกอีหลีนะคะแต่คุณไปอยู่ในจุดที่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นไปได้ไปอยู่ในจุดที่ไม่คาดคิดว่าจะทำได้ไปอยู่ในจุดที่ไม่คาดคิดว่าคุณจะทำได้ประมาณนั้นนะคะมีแต่คนอึ้งทึ่งนะคะกับความที่คุณดูดีดีนะคะหรือดีขึ้นชีวิตดีขึ้นเอาชนิดว่าใครก็เฮ็ดตามคุณอยากประมาณนั้นนะคะเฮ้ยพลังงานดีค่ะขอดูพลังงานของคนคนนั้นหน่อยเขาเป็นใคร จริงๆเขาเป็นคนรักคุณนะอืมเขารักคุณคุณก็รักเขาแต่ เขาอยู่ไม่ได้เพราะคุณดูดีขึ้นดูสวยขึ้นนะคะ Lover ราศีมิถุนเขารักคุณนะคุณก็รักเขาอยู่นะมาดูต่อค่ะ The Chariot คุณดีลกับคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติคนต่างประเทศก็ได้นะคนไกลบ้านคุณหรือคนละหมู่บ้านคนละอำเภอคนละจังหวัดคนหนึ่งอยู่เหนือคนหนึ่งอยู่ใต้คนหนึ่งอีสานคนหนึ่งอยู่กรุงเทพมันสิได้หมดนะแต่เป็นข้าราชการทหารตำรวจทำงานเก่งหาเงินเก่งเป็นผู้บริหารนักจัดการได้ดีนะคะพลังงานเขานะ อยู่บ่ได้เพราะคุณเก่ง <laughs> อึดอัดนะคะได้หมดนะคะ Devil ราศีมังกรจริงๆแล้วคุณสองคนก็ยังรักกันดีอยู่นะ คุณสองคนยังไม่หมดวิบากกรรมนะเชื่อได้นะเพราะว่าไพ่ Devil ขึ้นมายากที่จะได้เลิกกันนะ ทั้งๆที่คุณรักเขาเขาก็รักคุณแต่ทำไมเขาถึงเทคุณอ่าอาจจะเป็นไปได้เหตุผลตอนนั้นคุณจนตอนนั้นคุณไม่รวยตอนนั้นคุณดูไม่สวยตอนนั้นคุณไม่หล่อก็ได้หมดค่ะคนเอาเหตุผลเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอตามกาลเวลาความคิดคนเปลี่ยนแปลงได้เสมอหรือพ่อแม่บ่เห็นนำก็ได้หมดจ้ะนะคะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปคิดแทนเขานะว่าเป็นจังสันจังสี่นะคะบ่แมนก็คือบ่แมนใส่ก็คือใส่นะคะไพ่ใบต่อไป Six of Pentacles เขาจะกลับมา support คุณนะเนี่ย การกลับมาของเขาครั้งนี้เขาอยาก support คุณนะ ไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ก็แล้วแต่นะจ๊ะ เขาอยากยัดเยียดให้คุณอะนะ อยากยัดเยียดความ support นะอยากยัดเยียดความเป็นคนรักอยากยัดเยียดเพราะว่าคุณดูดีดูสวยดูหล่อดู perfect ดูกระโดดจากจุดศูนย์ไปอยู่จุดที่สูงที่สุดอะนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าอยู่บ่ได้แล้วนะ ทนบ่ไหวจังใดก็ต้องกลับมาประมาณนั้นนะคะถือว่า เสียเสียเสียใจหรือดีใจดีนะคะถ้าคุณก็ไปต่อก็บ่ต้องเอาค่ะแต่ว่าเขาจะกลับมาทำทุกอย่างเพื่อคุณเห็นไหม Six of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคนรักเก่าแฟนเก่าคนที่ไม่เลือกคุณคนที่เทคุณไปคนที่ไปขอคนอื่นรักคนอื่นเห็นคุณไร้ค่านะคะอาจจะเป็นเพราะเหตุผลมีรักคนอื่นอยู่เลือกคนอื่นไม่เลือกคุณเพราะคุณเขารวยกว่าคุณหรือว่าอะไรเหตุผลจิปาถะของคนจะไปเว้าถึงนะคะเอาเรามาดูกันที่เกิดอะไรขึ้นในกอไผ่นะคะทำไมเขาถึงว่าเลือกคุณตอนนั้น Two of Pentacles ตอนนั้นอยู่ในช่วงลังเลอยู่ในช่วงเลือกสองคนนะ เกิดอะไรขึ้นสองคนมีเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดที่มี energy ความเจ้าชู้เกร่งกลุ่มนะคะที่ไม่เลือกคุณตอนนั้นเนาะนะคะ อ่าเลือกคนอื่นไม่ได้เลือกคุณนั่นแหละเลือกสองคนในเวลาเดียวกันและถึงเวลาก็ต้องอยากเลือกคุณประมาณนั้นนะตอนนี้คุณดูดูแซบดูหล่อดูมีทางเลือกนะคะเป็นคนรักเก่าคนที่เคยทรยศคุณคนที่เคยหักหลังคนที่เคยเจ้าชู้คนที่มองข้ามคุณคนที่เทคนที่พ่อแม่ไม่เลือกคนที่ เลือกฐานะมากกว่าเลือกคุณก็ได้จ้ะนะคะ มาเบิ่งต่อค่ะจะได้อีกนะ Hanged Man นะคะไพ่ขึ้นอ่าคนรวยคนนี้เขามั่นใจว่าเขาหล่อเลือกได้ สวยเลือกได้ หรือเลือกคนที่ฐานะได้หมดนะ เลือกคนที่ฐานะก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นต้องคิดว่าตอนนั้นความคิดของเขาอาจจะคิดว่าคุณจนกว่า ตอนนั้นอาจจะคิดว่าคุณไม่มีค่า ตอนนั้นอาจจะคิดว่าคุณไม่มีดี อาจจะคิดว่าชีวิตคุณไม่ดี อาจจะคิดว่าชีวิตของคุณอ่ะไม่คู่ควรกับเขาก็ได้ตอนนั้นนะตอนนั้นนะก่อนนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ที่อยู่ไม่ได้เพราะคุณรวยขึ้นเพราะคุณดูดีขึ้นคุณดูสวย คุณกระโดดก้าวข้ามจาก zero ไปถึงสิบมันก็เป็นตาผู้ใดก็เป็นตาตกใจนะคะ เพราะเขาถือว่ามีตังค์สวยหล่อเลือกได้นะคะ ฉะนั้นดูต่อค่ะ The Emperor แต่จริงๆคุณสองคนเป็นคู่ดวงเป็นคู่กันนะ แต่มารู้ในวันที่เขาไม่เลือกคุณไง มารู้ในวันที่เขาไปโดนคนอื่นทำมาร้ายมา เอ่อเขาอาจจะเลิกเขาไปลองกับคนอื่นแล้วไปบ่รอดกับกลับมาหาคุณก็ได้ เป็นธรรมชาติเยอะแยะมากมายที่แม่หมอเห็นนะ ในกรณีแบบนี้เลือกคนอื่นเราไม่เลือกคุณพอถึงเวลาแล้วคุณไปไก่นะคะ ฉะนั้นแล้วก็เลยกลับมาเสียดายทีหลังนะคะ แล้วเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์สิเป็นยังไง การติดต่อการ contact การทักทักมาหาการพัฒนาก้าวต่อไปเป็นทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าเขายังไม่ติดต่อมาก็จะติดต่อมาหาคุณ บางคนก็ติดต่อมาแล้วนะคะ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะอ่า Eight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมการเริ่มต้นใหม่ต้องประคับประคอง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ต้องเร่งรีบ เร่งรีบบ่ได้ค่ะ คุณก็ไม่เราคุณก็ระแวดระวังอยู่นะคะบ่ได้บ่ได้ให้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะโดนมาเยอะแล้วกับเขา เห็นไหม Two of Cups การกลับมาของเขาครั้งเนี้ยเขาจะกลับมา support คุณนะ กลับมารักคุณกลับมาให้คุณ กลับมาชดเชยให้กับสิ่งที่ไม่เคยให้คุณก่อนนั้น หรือตอนนั้นไปเลือกคนอื่นไปเปย์คนอื่นไป support คนอื่น แต่พอกับคุณทิ้งทิ้งคงควัง หรือแบบบ่ให้ค่าก็ได้ได้หมดนะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะไพ่ขึ้น Six of Swords ความสัมพันธ์ที่มีประเด็น ความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวจะเกิดการแก้ไขในระยะอันสั้นนะคะ และเป็นอย่างไรต่อ เพราะคุณเก่ง <laughs> เพราะคุณเก่ง คุณเป็นบุคคลที่ใครๆก็อยากได้เนาะ หาเงินเก่ง บริหารจัดการเก่ง เลี้ยงเจ้าของได้ มีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่รุ่งเรือง ไม่ต้องรอขอความซอยเหลือจากไผซอยเจ้าของก่อนประมาณนั้นนะคะ Queen of Wands ธาตุไฟ นักบริหารจัดการที่ดี แล้วมาดูจุดจบความสัมพันธ์ครั้งนี้สิเป็นยังไง มาดูจุดจบความสัมพันธ์ครั้งนี้สิเป็นเช่นไร เรามาดูนะ The Wheel of Fortune คุณเกิดวันพฤหัส หรือเขาก็ได้ แต่โชคชะตาจะหมุนเวียนให้คุณสองคนได้ไปต่อนะ ถ้าคุณจบกันแล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ที่ดี จะได้เริ่มต้นความรักที่ใช่ แล้วความรักครั้งเนี้ยเป็นโชคชะตาขีดเขียนให้คุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ให้คุณเริ่มต้นใหม่ คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันนะจ๊ะ ประมาณนั้นนะ The Wheel of Fortune คนที่เชื่อมั่นแล้วว่าตอนเนี้ยคุณเป็นโชคชะตาให้เขาสองคนมาพอกัน แต่ก็จบกันเพราะรักซ้อน เพราะโชคชะตาด้วยเช่นเดียวกัน รักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนรักที่เคยจบกันว่าสวย รักที่เลือกคนอื่นรักที่รักพี่เสียดายน้องหรือ อันบ่ฮักเฮาบ่เลือกเฮาก็ได้ตอนนั้น แต่ตอนนี้กลับมาเป็นรักที่ดี <laughs> เว้าเราเป็นตาตลก เว้าเราเป็นตาอยากหัวเนาะเว้าเราเป็นตา เหมือนเหมือนเล่นขายของเนาะนะเว้าเราเป็นเป็นตาเลียเซียประมาณนั้นนะคะ เพราะคนเฮาอ่ะเททิ้งไปปานนั้นแต่กลับมาฮักเป็นฮักแท้มันเว้ายากเนี่ยเนาะ <laughs> เว้าแล้วก็เป็นตาอึดอัดยังว่าเว้าแล้วก็เป็นตาอึดอัดว่าซั่นนะคะ Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำความรักครั้งเนี้ย การเริ่มต้นใหม่เชื่อใจได้ การเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจน การเริ่มต้นใหม่ที่มีความเชื่อมั่นว่าไปต่อกันได้แล้วดีด้วยนะคะ ประมาณนั้นมะต่อค่ะ แต่ทำแรนราศีธนูนะคะ ความรักครั้งนี้เป็นรักที่ที่เชื่อถือได้นะ เป็นความรักที่สามารถจับต้องได้ เป็นความรักที่มั่นใจได้ เป็นความรักที่ ที่คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะหรือนะคะ การมากลับมาของเขาเพราะว่าคุณต้องไม่เหมือนเดิม คุณต้องดีดูดีขึ้น คุณต้องสวย คุณต้องอะไร perfect อะ ฉะนั้นไม่งั้นเขาไม่กลับมาหรอกค่ะ เพราะคนเก่าจะกลับมาต่อเมื่อคุณต้องเหนือขั้น คุณต้องดีกว่าเดิม คุณต้องสวยกว่าเดิม คุณต้องมีอะไรดึงดูด คุณต้องมีอีหยังที่ทำให้เขาอยากกลับมานะ แสดงว่าคุณสวยขึ้น หล่อขึ้นดูดีขึ้น ประมาณนั้นนะจ๊ะเบิ่งต่อค่ะอยากรู้ ไพ่ขึ้น Eight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ การเริ่มต้นครั้งเนี้ยเริ่มต้นที่มีความหนักแน่นชัดเจนมั่นคง แต่ไม่มามาหายหายไม่ใช่อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบว่าแม่นสั่นนะคะ ความมั่นคงมาพร้อมความมั่นคงมาพร้อมความชัดเจนมาพร้อมความมาพร้อมสถานะนะคะ สถานะเช่นไรเรามาดูกันนะ จะมีการได้จดทะเบียนสมรสมีการแต่งมีการให้สถานะไม่ได้อยู่กันแค่สองคนอยู่ในมุงสองคนประมาณนั้น จะให้โลกรู้จะให้คนอื่นรู้จะให้เพื่อนรู้จะให้พ่อแม่รู้นะคะ ได้หมดนะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเขาจะให้สถานะนะ จากที่คุณเคยเป็นตัวสำรองจากที่คุณเคยอยู่ดีๆก็แบบเป็นแค่ของของตุยของเขา ต่อไปนี้เขาจะชัดเจนเขาจะเลือกคุณเขาจะ ยอมคุณทุกอย่างเท่าที่เขานะคะ จะทำได้ประมาณนั้นนะจ๊ะเรามาดูต่อค่ะ คือการแต่งงานการที่จะให้สถานะครั้งนี้คือเขามั่นใจแล้วเนาะว่าคุณเท่านั้นที่จะอยู่เขาจนยืดยาวจะอยู่กับเขาจนมีความมั่นคงจะอยู่กับเขาแล้วมีมีธุรกิจหรือชีวิตที่ดีน้ำกันประมาณนั้นนะคะเขามั่นใจมั่นใจแล้วว่าสันเบ้ยว่ามั่นใจตอนคุณคุณว่าต้องการนะคะนะคุณกับเขาดวงเป็นคู่กันเนาะมีขึ้นมาสองธาตุแล้วธาตุไฟธาตุดิน The Empress มีครบหมดนะคะขอแสดงความยินดีนะถ้าคุณรออยู่นะคะถ้าคุณกำลังดึงดูดใครสักคนหนึ่งที่คุณรอคุณเป็นผลค่ะคุณจะได้คนที่เก่าที่ดีเก่าที่เททำทุกอย่างเก่าที่ใช่แต่เป็นคนใหม่ได้ไหมได้ค่ะเป็นคนใหม่ได้นะคะแต่หัวข้อของเฮานะคนที่เคยทิ้งเคยเทเนาะนะคะบึงต่อค่ะแต่การกลับมาคอนแทคครั้งนี้เขาก็ยังมีความรู้สึกลาลาละลังนะว่าลาลาละลังว่าคุณสิให้โอกาสบอหนุนนี่นั่นเพราะว่าเครียดทำไว้เยอะประมาณนั้นนะคะเขาก็คิดอยู่แหละนะคะว่าคิดกับแปลกแล้วนะคะเรามาดูจุดจบความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะเห็นไหมอ้อนวอนร้องขอทำผิดเวลาว่าคุณสิให้โอกาสบอประมาณนั้นนะคะทำไว้เยอะนะเริ่มต้นใหม่ที่ดีค่ะการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเป็นการเริ่มต้นที่ที่คู่ควรเป็นการเริ่มต้นที่เหมือนสวรรค์จัดสรรน่ะนะคะช้าแต่ชัวร์ประมาณนั้นนะ King of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณเป็นคู่กันนะเป็นคู่ธาตุเดียวกันเป็นคู่ที่อ่ามองตาแล้วรู้ใจได้นะครั้งเนี้ยแต่โฟกัสที่ความมั่นคงก่อนนะแล้วจุดจบล่ะสิเป็นยังไงว่าสันจังใดก็ได้ไปต่อโศกชะตาจัดสรรให้คุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้มาสดใสกับน้องกันก็ได้เห็นไหมบ่อยากไปต่อก็ต้องไปต่อละจ้าถูกขีดแต่เราเป็นคนเลือกนะคะไม่ใช่โชคชะตาเลือกให้เราถ้าเรามีความรู้สึกว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปต่อถ้าเรามีความรู้สึกว่าไม่แฟร์ก็ไม่ต้องไปต่อค่ะนะคะแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะออยู่ในสถานะที่เคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมปัญหาที่เคยเป็นตัวสำรองหรือเขาไม่เลือกคุณคุณไม่เลือกเขาหรือเหตุผลใดๆนะคะต้องแก้ก่อนนะความรักที่ไม่เติมเต็มกันความรักที่เขาไม่ได้เห็นค่าต้องแก้ไขก่อนแต่ท้ายที่สุดทุกคุณสองคนจะแก้ไขได้การเวลาจะเยียวยาการเวลาจะเยียวยาทำให้คุณสองคนกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะจะไม่เขาจะไม่อยู่ดีๆก็หายนะคะไม่ใช่แบบชนิดว่าอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบไม่ใช่ค่ะครั้งนี้จะชัดเจนและจริงจังมั่นใจและตั้งใจไว้แล้วว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะแล้วมาดูจุดจบท้ายที่สุดตอนจบนะคะเห็นไหมเขายังรักคุณอยู่นะ เขายังหึงหวงห่วงและยังคิดว่าคุณเป็นคุณมีคุณค่าที่เขายังอยากไปต่อและก็ไม่อยากจะทิ้งเทไม่อยากจะทิ้งขว้างเขาจะ support คุณครั้งนี้เพราะคุณไม่เหมือนเดิมละเห็นไหมคุณคุณรักตัวเองมากพอไหมสวยหล่อเลือกได้นะคะฉะนั้นสิ่งเหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมรักตัวเองเขาเป็นสาย introvert ได้นะคะราศีกันก็ได้หรือราศีใดก็ได้ค่ะนะคะขออีกหนึ่งใบแล้วง่ายนะเห็นไหมเป็นคนเก่าที่อยากมาเริ่มต้นใหม่เป็นคนเก่าที่อยากมาเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ปัญหาต้องถูกแก้ไขก่อนนะปัญหาต้องถูกแก้ไขต้องเคลียร์กันก่อนคุยกันก่อนแต่ถ้าว่าอยากไปต่อก็ต้องไปต่อค่ะนะคะขออีกหนึ่งใบหงายค่ะโอ้โห my god ความรักเก่าที่ความรักเก่าที่เป็นรักคนละวัยก็ได้คนต่างชาติคนหนึ่งเกิดวันเสาร์คนหนึ่งเกิดวันใดได้หมดค่ะแต่รู้ๆว่าคุณสองคนจะถูกขีดให้มาจากโชคชะตาแต่ว่าจะอยู่ด้วยกันแล้วรวยช่วยกันรวยช่วยกันมีช่วยกันมั่งมีคุณคุณคุณจะอยู่ด้วยกันแบบหนุนกันต่อจากนี้ไปเขาจะไม่ทิ้งไม่เทคุณอีกละฉะนั้นมาเห็นค่าตอนที่คุณอยู่ได้มาเห็นค่าตอนที่คุณมีความพร้อมมาเห็นค่าตอนที่คุณมีทุกอย่างแล้วประมาณนั้นนะจ๊ะความหมายของไพ่ฉะนั้นถามว่าผิดไหมก็ดูเหมือนเห็นแก่ตัวก็ดูเหมือนเห็นแก่ตัวนะคะว่าตอนตอนบ่มีนะคะกะบ่เอาเฮาบ่เลือกเฮาแต่พอมีแล้วถึงอยากจะเลือกแต่ยุคนี้แม่หมออยากจะพูดนิดนึงเนาะเพราะว่ายุคนี้เขาไม่กัดก้อนเกลือกินกันละเขาก็จีมองหาคนที่มีต้องมีมาพอกันเรือล่มในหนองทองสิไปใส่คนเก่งต่อคนเก่งมาเจอกันซอยกันทำมาหากินมันก็แป๊บเดียวแต่คนนึงขี้คร้านอีกคนนึงขยันอยู่นำกันบ่ได้นะคะอีกคนนึงอาจมีความเก่งแต่อีกคนนึงโอ้ยผลักดันก็ยากเขาก็บ่เอานะคะฉะนั้นเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่สำคัญที่คุณต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนนะถ้าคุณรักตัวเองเป็นไม่ว่าคุณจะเอาคนเก่าหรือคนใหม่เข้ามาในชีวิตคุณจะเป็นผู้ตัดสินใจจ้าคุณจะเลือกได้นะคะเอาเป็นว่าเลือกเอาตามที่คุณต้องการเลยนะจ๊ะสิมักแบบไหนสิไปต่อหรือพ่อสำนีกับคนเก่าแต่ผลสรุปสุดท้ายคลิปนี้ตรงของท่านหรือว่าตรงกับว่าเป็นอย่างฟังเพื่อความบันเทิงได้แต่เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณและครอบครองคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณไปไกลเกินนะคะอยู่บ่ได้ยังไงก็ต้องคั่วนะคะอย่าถ้าบ่บ่คอมมิตเมนต์เขาก็จิคุณก็สิหลุดมือประมาณนั้นนะจ๊ะอย่าอินหลายเด้อแม่หมออินผู้เดียวกับพ่อแรกแล้วนะคะเอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกคนเลยที่คอมเมนต์ทั้งอ่าคอมเมนต์น่ารักน่ารักเทวดานางฟ้าคอมเมนต์มาแม่หมอค่ะชอบอ่านนะจ๊ะแล้วก็ใครสนใจอยากองค์เทพต่างๆของมูต่างๆก็ทักมาหาแม่หมอใครอยากปรึกษาด้านใดก็ทักมาใครอยากเรียนคอร์สออนไลน์ก็ทักมานะคะเอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกช่องทางที่ติดต่อนะคะก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีกขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีๆไล่ล่าทุกคนเลยค่ะโชคดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า